Welcome to
โลหะปราสาท
ไม่กำลังจะปราสาทโลหะ
นึกไม่ออกว่าชื่ออะไร
ค่ะเดี๋ยวเราจะลงไปไหว้พระข้างล่างกัน
นี่ เป็นบรรยากาศนะคะ เป็นบันไดวงกลมนะคะดิฉันขึ้นมาเวียนหัวมาก อะไรก็ไม่รู้ เหนื่อยก็เหนื่อย
ถ้าไม่ตกลง
แต่เพื่อความดีความงามที่ดิฉันอุตส่าห์เข้ามาวัดทั้งที
ถ่ายหน้าตัวเอง
ดิฉันก็เลยคิดว่า เราควรจะยอมเหนื่อยเพื่อสิ่งดีๆบ้าง
เหรอใครชวนอยู่ตั้งแต่ชั้นสองเมื่อกี้ไม่ใช่
นี่มาขายไปสิ
มุสาเลย
ถึงแม้ว่านางจะหน้ามันแต่ว่านางก็โอเคนะคะ
หนาวอยู่แล้วหนาว พี่แวะมานี่เหรอ
อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ
ก็แวะมาก็แหละก็ลงแล้ว ช่วยมองบันไดด้วยนะ
ค่ะนางมองบันไดอยู่ค่ะ
ตาย
อันนี้นะคะก็เป็นภายในปราสาทนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่สวยงามมาก ดูข้างเทิงไอ้ข้างบนนะคะ
เป็นถ่ายเป็นโลหะปราสาทที่เหลืออยู่แห่งเดียวของโลกนะคะ เป็นอะไรนะมรดกโลกด้วย
มรดก ติดอะไรนะ สิ่งมหัศจรรย์โอ๊ย
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่หรอมรดกโลกเหรอ
เขาไม่ได้นับ
นี่เป็นเหมือนกับแบบว่าเขาเอาอัฐิมาไว้อ่ะเนี่ยดูข้างล่าง
อะไรนะคะ
เขาเอาอัฐิมาไว้ที่นี่
ใช่
ถ้าเกิดว่าก็ต้องมีตังค์พอสมควรถึงจะ
เขาตามไปค่ะ
ขอ อภัยนะคะที่ล่วงเกิน นางไม่ได้ตั้งใจ เหมือนเราเป็นคนดีนะคะ พาเพื่อนมาไหว้พระ
ถ้าเกิดว่าได้เวียนเทียนชั้นนี้ก็คงจะเลิศเนาะ
โอ้ดิฉัน เงาค่ะ
แปลว่าอะไร
เฉาค่ะเฉา
เออนั่นแหละ นึกไม่ทันแต่ยังนึกไม่ออก
สวยดีนะคะ ดูไปเรื่อยๆค่ะ
นิดหน่อย
อะไรคะ
อยากมาอยู่นี่ไหมท่าน
ไม่ค่ะ
เดี๋ยวเราหาให้
นางไม่มีโปรแกรมว่าจะอยู่ที่นี่นะคะ
เดี๋ยวหาให้ป๊อปนึง
อีนี่ปากไม่ดี
คอนโดเขาเรียกคอนโด อวดมีคอนโด
ชาวต่างชาติยังมาเที่ยวฝรั่งฝรั่ง
ครบหนึ่งรอบนะคะ
อันนี้วนไปรอบหนึ่งแล้วนะคะ นางก็เวียนหัวเล็กๆค่ะ
อยากเข้ากล้องไหมคะขับกันทาง ทำอะไรก็ช่วยอายบ้างในวัดในวะ
แบบว่านางต้องสำรวมค่ะ
นี่หน้าสำรวม
ตามมา
อย่าเรียกว่าสำรวมจะดีกว่า
เพราะนางวินค่ะ
เชื่อว่าคนที่ดูวิดีโอนี้ก็จะอ้วกไปกับเราด้วย
นางวินค่ะ
เขากำลังบูรณะที่นี่อยู่
เฮ้ยตรงนี้มีอันนี้ด้วยไม่ดูอ่ะเนี่ยอะไรเนี่ยอุ้ยมาดูตรงนี้ ตามไปดูค่ะ
เห็นแต่นมขอโทษ
แบบ นี่ถ่ายดีๆสิ อันนี้เป็นโลหะปราสาทอันนี้
เป็นส่วนหนึ่ง
เป็นส่วนหนึ่งอันนี้เป็นส่วน
ชั้นข้างล่างแต่เราอยากให้ดูความงาม
อันนี้เป็นหนังสือมีหนังสือธรรมะเยอะแยะเลย อันนี้เป็นโลหะจริงๆนะ
ไปเคาะมาแล้ว
เคาะมาแล้วดังปังปังเลย
สงสัยจะไม่ได้เรียนจบง่าย <laughs> ไปเคาะ